กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่กับผมเบฟฟันชแนลกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Uma Musume Pretty Derby กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะสำหรับเกม Uma Musume นะครับผมหรือว่าเกมม้าสาวนักแข่งนะครับผมก็สำหรับ part นี้เนี่ยนะฮะก็จะมาในหัวข้อของเริ่มต้นใหม่ควรมีการ์ดอะไรมาบ้าง อะไรประมาณนี้ เพราะว่าหลังๆมาเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าผมเนี่ยเห็นหลายคนเนี่ยนะครับถามเข้ามาเยอะมากในเวลาที่ผมไลฟ์จริงๆก็ไม่ได้เยอะหรอกเพราะว่าคนดูไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับผมอาจจะมีคนที่ไม่ทราบกันอยู่เยอะพอสมควร จริงๆแล้ว part นี้เนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้ผมเคยทำออกไปแล้วครั้งหนึ่งนะฮะแต่ว่าผมยังไม่ได้อัปโหลดคือเนื้อหาใจความอะไรต่างๆมันสมบูรณ์มันครบแล้วแหละผมตัดแล้วแต่ยังไม่ทันได้อัปโหลดแค่นั้นเองนะฮะซึ่งในตอนนั้นที่ผมทำไปเนี่ยมันไม่มีภาพประกอบฮะเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์มันปิดแล้วหลังจากที่เซิร์ฟเวอร์มันเปิดขึ้นมาเนี่ยนะครับผมมันมี2การ์ดเทพขึ้นมาเด้ประเด็นนะแล้วทีนี้ในส่วนของการ์ดเหล่านั้นเนี่ยนะครับผมไม่ได้เข้าไปอยู่ในเนื้อหาที่ผมทำออกไปแล้ว ผมก็จะมาทำแล้วก็แปะเพิ่มเข้าไปมันก็อะไรอยู่นะครับผมก็เลยคิดว่าทำใหม่ไปเลยดีกว่านะครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยจากวันนั้นถึงวันนี้มันก็ข้อมูลมันก็ต่างกันนะใช่ไหมนะสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับผมก็มาอย่างนั้นแหละนะครับผมก็คือการ์ดอะไรที่ควรมีในตอนเริ่มเกมนะครับผมตอนแรกผมก็คิดว่าไม่อยากจะทำแล้วเพราะว่าหลายคนเนี่ยคงไม่อยากจะรีกันมากนะครับผมเนื่องจากว่าไอ้ quest เหล่านี้เนี่ยนะครับผมมันหายไปหมดแล้วอะไรอย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาขยายกิจกรรมนะครับผมจากเดือนนี้ไปถึงเดือน5ครับผมคือขยายกันไปไกลมากนะครับผมอีกเป็นเดือน2เดือนเลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมหลายๆคนที่ทำไม่ทันเนี่ยนะครับผมก็คิดว่าน่าจะได้กันทุกผู้ทุกคนนะครับผมนะณตอนนี้ก็เลยอาจจะมีคนรีอยู่เยอะนะฮะแต่ว่าไม่ทราบว่าจะรีหาการ์ดใบไหนนะครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับในส่วนของการ์ดเนี่ยนะฮะผมเคยบอกเอาไว้นะฮะในไลฟ์นะครับผมว่าสำหรับการ์ดเนี่ยนะผมให้ความสำคัญมากถึง 70% นะครับผมส่วนตัวละครผมให้ถึงแค่ 30% เท่านั้นนะฮะจริงๆตัวละครมันไม่ได้อ่อนหรืออะไรต่างๆหรอกครับผมแต่เพียงแค่ว่าในส่วนของการ์ดเนี่ยนะครับผมเราจะใช้งานได้บ่อยกว่าตัวละครฮะแล้วเราก็ต้องเอาไปใช้กับหลายตัวละครซะด้วยนะครับผมในการ์ด1 deck อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยมีการ์ดดีตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยนะครับผมจะส่งผลทำให้ทุกตัวละครในทีมของเราเนี่ยนะฮะหรือว่าทั้ง ID ของเราเนี่ยแม่งเก่งตามกันไปกันหมดเลยแต่การมีตัวละครขึ้นมาสักหนึ่งตัวเนี่ยนะครับผมมันไม่ได้เชิงว่ามันจะเอาไปใช้ประโยชน์กับหลาย ๆ ตัวได้เข้าใจไหมฮะบางตัวมันก็เหมาะกับบางนี้ บางตัวมันก็เหมาะกับอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าไอ้การ์ดเนี่ยครับผมมันจะมีผลเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยนะผมถ้าหากว่าจะรีก็ให้รีหาการ์ดประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันเลยดีกว่านะฮะเริ่มจากไอสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดก่อนเลยละกันนะครับผมนั่นก็คือการ์ดนี้เลยครับผมนะการ์ดพี่เขียวนะครับผมหรือการ์ดเลขานั่นเองนะครับผมสำหรับการ์ดเจ๊เขียวใบนี้เนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าหลายๆคนเนี่ยนะฮะถ้าไปถามจากคนที่เคยเล่นมาก่อนเนี่ยก็จะคงจะแนะนำกันหมดนั่นแหละนะครับผมแต่หลายๆคนก็อาจจะไม่ทราบว่าทำไมเขาถึงแนะนำกันนะครับผมอย่างแรกที่เห็นกันได้ชัดเลยนะครับผมนั่นก็คือการ์ดเจ๊เขียวเนี่ยนะฮะวันแรกเลยนะครับผมที่คุณเนี่ยเข้าไปเนี่ยนะฮะคุณไปกดที่เขาเนี่ยนะครับผมฝึกที่เขาไม่ว่าเขาจะอยู่ในหัวข้อใดก็ตามนะครับผมเขาจะทำการเพิ่มระดับอารมณ์ของม้าเราให้ได้ฮะ1ขั้นเลยทันทีนะครับผมและเมื่อทำไปจนถึง ระดับความสัมพันธ์ของการ์ดนี้เพิ่มขึ้นในระดับหนึ่งนะครับผมจะมีโอกาสนะฮะที่ตัวของเขาเนี่ยจะออกมาช่วยเป็นระยะระยะนะครับผมและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมนั่นก็คืออีเวนต์สำหรับการพาเที่ยวนั่นเองนะครับผมหรือการออกเดทฮะคือเราเนี่ยนะครับผมจะมีการออกเดทได้ 2 แบบนะครับผมนั่นก็คือการออกเดทกับม้าและการออกเดทนะครับผมกับตัวเลขาตัวนี้นั่นแหละนะครับผมซึ่งการออกเดทกับเลขาตัวนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมอบนะครับผมสำหรับพลังกายแล้วก็ยังมีการมอบระดับอารมณ์ของม้าขึ้นให้อีกด้วยนะครับผมสำหรับเลเวล1 2 3เนี่ยนะฮะครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่3เนี่ยนะครับผมจะให้ stamina เราทั้งหมดเนี่ยประมาณ 35 ในขั้นต้นนะครับผมและอีก 49 ใน 2 ครั้งหลังฮะแต่ว่าถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยอัพการ์ดตัวนี้ขึ้นไปได้สูงๆแบบว่า 2 3 จุด 4 จุดอะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะเป็นการเพิ่มนะฮะในส่วนของค่า stat ในส่วนนี้นะครับผมเพิ่มขึ้นมาพลังกายอาจจะไม่ได้ 35 แล้วอาจจะเป็น 40 อะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งก็จะให้ได้มากกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมการมีการ์ดนี้ไว้เนี่ยนะผมจะทำให้คุณเนี่ยนะฮะอุ่นใจไปในระดับหนึ่งเพราะว่าการฝึกม้าของเราเนี่ยอย่างที่เรารู้กันดีฮะบางตัวเนี่ยมันก็จะแบบว่าแบบงอแงนะครับผมนะงี่เง่างอแงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมกดพักทีนึงแม่งดีไม่ดีนี่ ได้น้อยไม่พอนะฮะระดับอารมณ์ลดป่วยต่างหากโอ้โหตายห่าแล้วนะครับผมสำหรับในส่วนของการ์ดเลขาเนี่ยจะช่วยเราได้มากเลยทีเดียวนะครับผมในช่วงท้ายเกมนะครับผมตั้งแต่กลางเกมถึงท้ายเกมเลยนะฮะถ้าหากว่ามีก็ควรใช้นะครับผมและเขาก็ยังให้ skill สุดยอดมาอีกนะครับผมเป็น skill ออกตัวนะฮะให้สามารถออกตัวได้ดีขึ้นนะครับผมซึ่งก็ควรมีด้วยประการทั้งปวงฮะสำหรับการ์ดใบนี้ควรที่จะจัดเอาไว้ใน deck ทุก deck ครับผมการ์ดใบต่อมานะครับผมที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยหาติดเอาไว้ในทุกๆ deck นะครับผมจะได้ไม่ต้องเรื่องมากจะได้ไม่ต้องหายากมากมายอะไรนะครับผมนั่นก็คือการ์ดน้องนมนะฮะหรือการ์ดซุปเปอร์คลิกนั่นเองนะครับผมสำหรับซุปเปอร์คลิกเนี่ยนะครับผมจะมีข้อเสียอยู่แค่อย่างเดียวเองฮะนั่นก็คือระดับความสัมพันธ์หรือว่าระดับความสนิทของตัวการ์ดเนี่ยนะครับผมจะขึ้นช้ามากฮะเพราะว่าเริ่มต้นมาเนี่ยเขาจะเริ่มต้นที่0ครับผมไม่ว่าจะกี่จุดก็แล้วแต่นะครับผมซึ่งมันจะเพิ่มยากพอสมควร แต่ว่าสิ่งที่ได้รับมาเนี่ยนะครับผมค่อนข้างที่จะคุ้มค่าจนมองไอสิ่งที่มันแบบว่าเป็นข้อเสียนั้นกลายเป็นข้อไม่เสียครับผมนะเพราะว่ายังไงเราก็ต้องได้ฝึกนะครับผมสำหรับตัวของการ์ดใบนี้เนี่ยนะครับผมจะมอบ skill ต่างๆ มากมายให้กับเรานะครับผมหนึ่งใน skill ที่สำคัญก็คือการไม่เหนื่อยนั่นเองนะครับผมคือให้ skill ที่ทำให้คุณเนี่ยอึดมากยิ่งขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะมาจากอีเวนต์นะครับผมหรือว่าจะมาจากไอการที่อยู่ๆมันก็เข้ามานะครับผมนะฮะก็มีให้ถึงสีทองกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ถ้าเกิดอีเวนต์สำหรับตัวนี้ก็ควรจะเข้าไปกดเพื่อที่จะเอา skill ของเขามาใช้นะครับผมสำหรับซุปเปอร์คลิกควรมีใน deck ทุก deck ครับผมการ์ดใบต่อมาเนี่ยนะครับผมก็เรียกว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ส่วนตัวผมอยากจะแนะนำให้มีนะครับผมนั่นก็คือการ์ดไฟโมชั่นครับผมสำหรับการ์ดไฟโมชั่นเนี่ยนะฮะจะเป็นการ์ดที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองข้ามไปบ้างนะฮะแต่ผมเนี่ยอยากจะบอกว่าไอ้การ์ดใบนี้เนี่ยนะผมมันอยู่ในส่วนของไหวพริบซึ่งไหวพริบเนี่ยนะฮะผมจะบอกว่ามันไม่ค่อยจะมีดีสักเท่าไหร่นะครับผมถ้าหากว่าจะเอาดีที่สุดเนี่ยก็คงต้องยกให้ไฟโมชั่นแล้วแหละนะครับผมเพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ยนะผมมี skill สุด god นะครับผมนั่นก็คือ skill ที่ลดโอกาสการฝึกพลาดของม้าเรานั่นเองนะครับผมแม้ว่าคุณเนี่ยจะมี stamina น้อยแต่ถ้าหากว่าได้ skill นั้นมาแล้วเนี่ยนะครับผมจะปลอดภัยขึ้นมากๆเลยฮะในเวลากดไม่ใช่ไม่แตกแต่แตกน้อยลงครับผมแตกช้าเอาง่ายๆนะครับผมแตกช้าไม่แตกเร็วนะครับผม นะถ้าเกิดว่าเราได้ skill นี้มาเนี่ยนะผมเรียกว่าสบายใจหายห่วง แล้วก็ยังมีอีเวนต์ในการเข้ามานะครับผมเพิ่ม stat เพิ่มนู่นเพิ่มนี่เพิ่มเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับผมและการกดในค่าไหวพริบเนี่ยทุกตัวต้องกดอยู่แล้ว แต่เราไม่ได้กดกันเยอะขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าทุกครั้งที่เรากดเนี่ยนะครับผมก็ให้มันได้ประโยชน์กันสักหน่อยนะเพราะหลายๆคนเนี่ยนะครับผมก็เลี่ยงในการพักนะครับผมแต่มากดค่าไหวพริบแทนเพราะว่าค่าไหวพริบจะเป็น status เดียวนะครับผมที่ไม่ลดพลังกายฮะแต่ว่าจะเป็นการเพิ่มพลังกายให้เรานิดๆหน่อยๆนะครับผมถ้าหากว่าพกการ์ดใบนี้ไปด้วยก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมยิ่งฉลาดเยอะก็ยิ่งออก skill บ่อยนะครับผมทำไมจะไม่ต้องพกล่ะปะโถเอ้ยสำหรับการ์ดที่ผมจะแนะนำก็มีเท่านี้ฮะก็คือ 3 ใบที่เรียกว่าอยู่ในขั้นบังคับเลยนะครับผมสำหรับในส่วนนี้ เพราะว่าผมเนี่ยนะฮะเล่นไปในเกือบจะหลายๆไอเดียนะครับผมรู้สึกว่าเซตเนี้ยดีที่สุดแล้วนะครับผมที่เหลือเนี่ยนะฮะเราจะมาหาปรับใช้นะครับผมในแต่ละสถานการณ์ในแต่ละตัวละครนะครับผมในแต่ละตำแหน่งในแต่ละความถนัดนะครับผมเราจะค่อยๆ ปรับใช้กันไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันดีกว่านะฮะว่าการ์ดที่ดีนะครับผมต่อไปมีอะไรกันบ้างนะฮะเริ่มกันที่ใบแรกเลยดีกว่านะครับผมเป็นการ์ดใบล่าสุดเลยนะครับผมนั่นก็คือน้องคิตะซันแบล็กนั่นเองนะครับผมสำหรับคิตะซันแบล็กเนี่ยนะครับผมต้องบอกเลยนะฮะว่าทั่วโลก <laughs> ใช้คำนี้เลยเหรอวะเรียกว่าคนที่เล่นส่วนใหญ่เนี่ยนะครับผมโหวตให้การ์ดใบนี้เนี่ยนะครับเป็นการ์ดระดับสุดยอดณปัจจุบันเลยครับผมซึ่งผมได้บอกไปแล้วนะฮะว่าข้อมูลของ 2 ใบนี้เนี่ยผมไม่ได้ทำไปใน part ที่แล้วนะครับผมก็เลยอยากที่จะเอามาทำให้มันสมบูรณ์กันมากขึ้นนะเพราะว่าการ์ดใบนี้เนี่ยเข้ามาเนี่ยเปลี่ยนแปลงเรียกว่า meta ในส่วนของการ speed พอสมควรนะครับผมสำหรับตัวคิตาซันแบ็กเนี่ยนะครับผมจะมี skill นะครับผมที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายฮะแล้วก็มี skill ที่ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆนะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยนะครับผมเริ่มต้นมาฝึกในวันแรกเนี่ยนะครับความสัมพันธ์ของเขาจะขึ้นเร็วโคตรพ่อเลย คืออารมณ์เดียวกับการ์ดนิชิโนะนะครับผมนะฮะที่มาถึงปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นไปถึง 2 ขีดอะไรประมาณนี้ครับผมคุณฝึกอีกไม่กี่ครั้งคุณก็ออกสีรุ้งแล้วประมาณนี้นะฮะสำหรับคิตะซันแบ็กนี่ก็เป็นหนึ่งในเรียกว่าคุณสมบัติของการ์ดเขานะครับผมแล้วก็เพิ่มโอกาสนะฮะในการที่จะออกสีรุ้งบ่อยมากๆสำหรับการใช้การ์ดใบนี้นะครับผมมี skill นะฮะที่หล่อเท่นะครับผมและที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะนั่นก็คือทุกอีเวนต์ของเขาเนี่ยนะครับผมจะทำการเพิ่มระดับอารมณ์ของม้าขึ้นนะฮะโหสุดยอดเลยครับผมเวลาโผล่มาเนี่ยนะจะให้ stamina ด้วยจะให้ status ด้วยแล้วก็ยังเพิ่มอารมณ์ให้อีกต่างหากนะครับผมเป็นการ์ดที่ดีชะงัดนักนะครับผมมีอีเวนต์นะฮะที่จะทำการลดโอกาสการฝึกพลาดนะครับผมที่แบบเดียวกับไฟโมชั่นฮะโหทำให้คุณนี่แตกช้าลงไปอีกครับผม นะครับผมก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าสำหรับการ์ดใบนี้เนี่ยนะผมน่าจะอยู่ในจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารในสาย speed แล้วนะ <laughs> พูดขนาดนั้นเลยเหรอวะแต่เอาเป็นว่าถ้าคุณมีคือดีครับผมและในตอนนี้นะฮะน้องเขาอยู่ใน rate up ครับผมเพราะฉะนั้นจะหาง่ายกว่าปกตินะฮะก็ไปลองหากันดูนะครับผมการ์ดใบต่อมานะครับผมจะเป็นการ์ดรองลงมานะฮะในลำดับถัดๆไปนะครับผมอะไรอย่างนี้คือจริงๆเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยการ์ดใบนี้เนี่ยนะผมจัดได้ว่าเป็นการ์ดระดับสูงนะครับผมเป็นการ์ดที่ใช้งานง่ายนะครับผมนั่นก็คือการ์ดโทไกเทียโอนะครับผมเป็นท่านอาจารย์นะฮะของคิตะเมื่อกี้สักครู่นี้แหละนะครับผมนะตอนนี้โดนเบียด <laughs> นิดหน่อยนะครับผมสำหรับเทโอเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการ์ดที่ดีฮะมันดีตรงที่ว่า skill ของเขาเนี่ยนะครับผมไม่ได้เจาะจงเข้าไปในตำแหน่ง position หรือสนามหรืออะไรก็แล้วแต่ skill ของเขาจะเป็น skill แบบกว้างๆนะครับผม skill ของเขาเนี่ยนะฮะจะเป็นการเพิ่มความเร็วแบบกว้างๆสามารถใช้ได้กับทุกสาย ที่ผมบอกว่ามันไม่ได้เฉพาะเจาะจงอะไรมากมายเนี่ยนะครับผมเพราะว่ามันมี skill สุดเจ๋งอย่างเช่น เพิ่มความเร็วในทางตรง เปลี่ยนเส้นทางได้ดีขึ้นนะครับผมหรือว่าจะเป็นการมีโอกาสวิ่งแซงเล็กน้อยในก่อนถึงเส้นชัยนะครับผมคือมันใช้ได้กับทุกตัวไงเข้าใจไหมมันอาจจะมีบาง skill นะครับผมที่อาจจะเจาะจงลงไปในการวิ่งหน้าหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าในส่วนตัวในหลาย ๆ ส่วนแล้วเนี่ยนะครับผมตัวของการ์ดใบนี้เนี่ยนะฮะมี skill ที่มีประโยชน์กับทุกสายมากกว่านะครับผมคล้ายๆกับการนิชิโนะเดี๋ยวนิชิโนะเดี๋ยวเราคงได้เข้าไปดูกันอีกทีนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างแต่ที่แน่ๆคือโทไกเทโอเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการ์ด speed นะครับผมที่ถ้าหากว่าคุณมีเนี่ยคุณแทบไม่ต้องเปลี่ยน deck เลยนะครับผมคือคุณสามารถใช้แบบนี้ได้ในทุกๆ สายครับผม ตอนนี้เนี่ยนะฮะเราเดินมาถึง 5 ใบกันแล้วนะครับผมที่ผมแนะนำนะฮะนั่นก็คือการ์ดนี่ครับผมเลขาคิตะซันแบล็กนะครับผมการ์ดซูเปอร์คลิกไฟโมชั่นและโทไกเทโอครับผมรวมกันเป็นทั้งหมด 5 ใบฮะณตอนนี้สิ่งที่คุณเห็นเนี่ยนะผมจะเห็นได้ว่ามันมี speed 2นะครับผม speed 2เลขา1โนแล้วก็นมไม่ใช่หัวใจ 1 แล้วก็จะเป็นสมอง1นะครับผมเรายังขาดในส่วนของ strength ฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะเรารีเนี่ยนะครับผมรีไอเดียนะพูดถึงอ่ะคุณหาแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วครับผมคุณหาแค่นี้ก็หอบแหกแล้วนะครับผมแต่ว่าเราเนี่ยนะฮะจะใช้วิธีการยืมเพื่อนครับผม สำหรับการยืมเพื่อนเนี่ยนะครับผมเราก็เลือกได้จากหลาย ๆ ตัวเลย แล้วการยืมเนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าแม่งดี <laughs> มันดีกว่าฮะดีกว่าตรงไหนครับผมเวลาที่เราจะหายืมเพื่อนเนี่ยนะครับผมสิ่งหนึ่งเนี่ยนะที่เราจะหานั่นก็คือการ์ดที่เพื่อนนะครับผมอัพเต็มฮะ อย่างนี้ครับผมสำหรับการ์ดใบนี้นะครับผมเป็นการ์ดโอกุริแคปนะครับผมสำหรับตัวโอกุริเนี่ยนะฮะก็มาในเลเวล50 เลยครับผมซึ่งมันเจ๋งกว่าเอาง่ายๆก็คือในใบสุดท้ายหรือใบที่6เนี่ยนะครับผมให้คุณขาดอะไรก็ได้นะครับผมแล้วคุณเนี่ยไปหายืมเอาคุณไม่ต้องมีแบบที่ผมบอก5ใบเนี่ยคุณอาจจะมี strength นะครับผมเข้ามาเป็นตัวเลือกตัวการ์ด speed เนี่ยหายออกไปใบหนึ่งก็ได้ แล้วคุณก็ไปหายืม speed เอา เพราะว่าอย่างสมมุติว่าผมเนี่ยอยากจะยืมคิตะซันแบ็กของเพื่อนนะครับผมที่เป็น speed ไม่มีครับผมกูยังไม่ได้ทำนะฮะอาจจะสมมุติว่าเป็น Twin Turbo แล้วกันนะฮะเราก็จะเอานะฮะในส่วนของการ์ดนี้ครับผมดูฮะเป็นเลเวล50อ่ะมันดีกว่าที่เรามีแน่ๆเข้าใจไหมถ้าเลเวลของเราเนี่ยนะฮะมันจะประมาณสัก 40 ก็โหก็เยอะแล้วไอ้เหี้ยจริงๆนะสำหรับสายฟรีเนี่ยครับผม35 40นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับผมแต่อันนี้คือ 50 เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมจะมีประสิทธิภาพในการใช้งานมากกว่านะครับผมในส่วนที่เราขาดเนี่ยนะฮะจะถือว่าเราเนี่ยแข็งแกร่งเรียกว่าไม่ขาดหรอกนะครับผมเรียกว่าเกินด้วยซ้ำนะฮะก็ถ้าเกิดว่าเราขาดอะไรเราก็ใช้นะครับผมการ์ดที่ผมแนะนำเนี่ยนะฮะจะมีอยู่3ใบนะครับผมนั่นก็คือโอกุริแคปนะครับผมการ์ดใบนี้ฮะการ์ด strength นะ แล้วก็จะเป็นวอดก้าฮะวอดก้านี่ก็ strength นะครับผมแล้วก็ใบสุดท้ายได้ก็คือเอลคอนดอร์พาซ่านะครับผมสำหรับการ์ดใบนี้นะครับผมก็ดีครับผมจริงๆดีทุกใบเลยนะครับผมแล้วแต่สถานการณ์นะครับว่าคุณเนี่ยนะฮะจะใช้เป็นณในโอกาสใดอะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ์ดใบนี้นะครับผมก็จะใช้เป็นในตำแหน่งแทรกนะครับผมในไม่ใช่ตำแหน่งแทรกตำแหน่งวิ่งหน้า การ์ดใบนี้เป็นตำแหน่งวิ่งหน้านะครับผมมีดีตรงที่ skill วิ่งหน้าดีนะครับผมการแซงนะครับผมการเพิ่มพลังกายให้กับคุณในอีเวนต์ต่างๆนะอย่างนี้มากมายนะครับผมก็จะเอาไปใช้กันได้นะครับผมคือเลือกตามสถานการณ์ฮะวอดก้าเนี่ยก็ที่รู้ฮะตัววอดก้าเองมันเป็นสายแทรกนะครับผมก็จะดีมากๆถ้าหากว่าเราเนี่ยนะฮะเอา strength ตัวนี้ไปเป็นสายแทรกเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับ strength หรอกนะครับผมแต่ว่า skill ที่มากับเขาเนี่ยนะครับผมมันเหมาะกับสายแทรกมากกว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ใบสุดท้ายนะฮะที่ผมบอกแนะนำเนี่ยนะคือโอกุรินะครับผมสำหรับโอกุรินี่ก็สามารถที่จะใช้กลุ่มหน้ากลุ่มหนีกลุ่มอะไรก็ใช้ไปเถอะนะครับผมคือก็ลองอ่านดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้างแต่ที่แน่ๆคือแนะนำแค่3ใบนี้สำหรับ strength ถ้าหากว่าคุณจะหาติดเอาไว้ใน ID นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมต่อมาแล้วคุณจะรีบออกทำไมเนี่ยต่อมาเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของนี่เลยนะครับผมสำหรับการ์ดนิชิโนะฮะเป็นการ์ด the best อีกหนึ่งใบนะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับผมก็เคยบอกว่าการ์ดใบนี้ก็เป็นหนึ่งในใบที่ควรที่จะติด deck เอาไว้ซึ่งมันก็จริงครับผมนะเราจะเลือกใบไหนก็ได้ฮะเป็นโทไกเทโอนะฮะหรือนิชิโนะนะฮะหรือว่าจะเป็น การ์ดคิตาซันแบล็กนะครับผม3ใบนี้เลือกเอาเองครับผมถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยทุกแค่จะไม่ต้องแบบเปลี่ยน deck เลยคุณสามารถที่จะใช้การ์ดเหล่านี้ทั้งหมดนะครับผมในการฝึกม้าได้ทุกตัวฮะแล้วจะออกมา status ดีมากนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมก็จะมีเรียกว่า skill นะครับผมที่ใช้งานได้ดีมากมายหลายอย่างกันเลยทีเดียวนะครับผมก็เช่นกันกับตัวที่แล้วครับผมนั่นก็คือเขาเนี่ยนะฮะจะไม่ค่อยนะครับผมได้มี skill นะครับผมที่เจาะจงอะไรมากมายถ้าเอาแบบเจาะจงเลยก็จะเป็น skill นี้นะครับผมที่จะเพิ่มความเร็วนะครับผมตอนเข้ามุมหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมสำหรับแผนวิ่งหนีนะฮะแล้วก็ยังมี skill ที่เกิดตามอีเวนต์ต่างๆอีกมากมายฮะ skill นี้ของเขาเนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าเป็น skill ที่มันดีฮะแต่ว่ามันก็มีในหลายๆตัวแต่ว่าอันนี้พูดถึงว่ามันจะเป็นการเพิ่มไปอีกขั้นหนึ่งนะครับผมสำหรับ skill นี้ก็จะเป็นการเพิ่มความเร็วในทางตรงนะครับผมซึ่งจะเห็นได้ว่ามันไม่ได้มีการระบุเอาไว้ว่าเอ้ยเป็นแผนวิ่งหนีนะแผนวิ่งแทรกแผนวิ่งนำแผนวิ่งไล่แผนวิ่งไปตายวิ่งเฮียอะไรก็เรื่องของมึงซึ่งมันไม่ได้ระบุเอาไว้ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถใช้ได้ทุกสายครับผมและเป็น skill ที่ดีมากแล้วก็ god มากครับผมทางตรงทุกคนต้องเจอฮะ ซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ล็อกเอาไว้นะครับผมว่ามันจะต้องเป็นสายไหนอะไรกันแน่นะครับผมแล้ว skill ของนิชิโนะมีน้อยมากนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณได้สุ่มของนิชิโนะแล้วออกมาเป็นอีเวนต์ต่างๆที่มี skill ให้มาคุณได้ skill มีประโยชน์มาใช้แน่นอนนะครับผมสำหรับการ์ดใบนี้และที่สำคัญคือการ์ดใบนี้ความสัมพันธ์ขึ้นเร็วมากนะครับผมเข้าไปฝึกวันแรกคุณไม่ได้2ขีดครึ่งเลยครับผมนะกดอีกไม่กี่ทีนี่ก็ลุ้งเลยนะครับผมถ้าคุณมีดวงนะบางทีเนี่ยกูลุ้งตั้งแต่ turn แบบว่าช่วงเดือนแรกๆอะครับผมยังไม่ทันได้เดบิวต์เลยฮะและหลังจากนั้นน้องเขาก็ไม่เคยมาลง speed เลย <laughs> เอาจริงๆก็ไม่เกี่ยวนะครับผมอยู่ที่ดวงด้วยนะครับผมแต่ว่าที่แน่ๆก็คือการ์ดใบนี้นะครับผมจะมีการเพิ่มนะฮะในเรื่องของความสัมพันธ์หรือความสนิทของการ์ดเร็วมากๆพอๆกับอีตัวนั้นเลยครับผมมากกว่าคิตะด้วยซ้ำนะฮะสำหรับใบนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าหาได้ก็จะดีมากๆ very good มากๆเลยครับผมหลายคนก็จะถามนะฮะว่าแล้วการ์ดล่าสุดมันไม่ดีเหรอพี่สำหรับการ์ดตัวน้องไดยะจังสำหรับไดยะจังเนี่ยนะครับผมเป็น สายวิ่งแทรกครับผมนะเป็นหัวใจสายวิ่งแทรกจริงๆหัวใจเนี่ยมันก็จะบอกว่าแค่เป็นหัวใจก็ไม่ได้มันต้องดูด้วยว่าตัวละครหรือว่า skill ต่างๆ support สายไหนตัวนี้เนี่ยนะครับผมจะเจาะจงลงไปนะฮะว่าเป็นสายอะไรนะฮะซึ่งตัวนี้ก็คือสายวิ่งแทรกฮะถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยนะครับผมอยากจะเอาไปสำหรับสายวิ่งแทรกคุณสามารถที่จะเลือกตัวนี้ไปได้เลยครับผมแม่งดีกว่าการ์ดนมแน่นอนเข้าใจใช่ไหมฮะคือการ์ดนมเนี่ยมันเป็นการ์ดแบบกลางๆฮะเป็นการ์ดที่แบบว่าคุณไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากสามารถใช้งานได้แต่มันไม่ได้เด่นไปในสักสายคือมันดีนะครับผมกับทุกสายแต่ไม่ได้เด่นไปในสักสายงงไหมซึ่งการ์ดใบนี้เนี่ยเฉพาะเจาะจงไปที่สายแทรกครับผมซึ่งสายแทรกสิ่งที่ต้องการคืออะไรฮะ คือความอึดเล็กน้อยนะครับผมจริงๆสายแทรกมันไม่ค่อยเหนื่อยมากเพราะมันจะใช้แบบ เขาเรียกว่ายังไงวะน้องๆฮะมันวิ่งอยู่หลังท้ายนะฮะซึ่งมันจะไม่ค่อยโต้ลมมากนะครับผมแล้วมันก็จะไม่ค่อยเหนื่อยอะไรประมาณนี้นะครับผมการ์ดใบนี้ก็เลยเน้นไปที่การ debuff นะฮะสำหรับ skill นะครับผมของเขาเนี่ยมี skill debuff ทั้งนั้นเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นการลดความเร็วทำให้ม้าที่อยู่ด้านหน้า position อื่นเหนื่อยเร็วลงอะไรอย่างนี้ skill buff skill จู่โจมมีหมดนะครับผมนะแต่ว่ามันเจาะจงไปที่การวิ่งแทรกเท่านั้นอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งสายอื่นถ้าเอาไปใช้เนี่ยนะฮะมันก็อาจจะไม่ได้แสดงผลดีนักหนาอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่าจะลองเอาไปใช้หรือเปล่าคือถ้าเกิดว่าเรามีเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนกันได้นะครับผมถามว่าดีไหมดีดีที่สุดไหมก็ไม่เชิงครับผมประมาณนั้นนะฮะสำหรับ2การ์ดใหม่เนี่ยนะครับผมให้ไดยะเนี่ยอยู่รองลงมาจากหัวใจนะครับผมของเจ๊อยู่พอสมควรนะเจ๊นมเนี่ยควรที่จะมีมากกว่าไดยะ แต่คุณก็คงเลือกไม่ได้หรอกนะครับผมถ้ามันมาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่คุณจะได้การ์ดหัวใจสำหรับสายแทรก ประมาณนั้นนะครับผมสำหรับการ์ดที่ผมแนะนำก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้ฮะเพราะว่าผมลองใช้การ์ดหลายๆใบแล้วเนี่ยนะครับผมก็ยังรู้สึกเฉยๆอยู่เลยนะครับผมถ้าเอาการ์ดที่มีประเด็นจริงๆอ่ะก็คงจะประมาณนี้แหละนะผมเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยนะครับผมบางทีผมก็ใช้บางทีผมก็ไม่ใช้แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ใช้แบบว่าให้มันชัดๆเนี่ยนะผมมันก็อาจจะต้องลงลึกไปอีกนะครับผมสำหรับในเรื่องของพวกในแต่ละ position นะครับผมอย่างเช่นการ์ดซูซูกะอย่างเงี้ยฮะที่เป็น position วิ่งหนีการ์ด Twin Turbo ที่ position วิ่งหนีอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหม มันก็อาจจะต้องลงไปอีกนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าอันนี้คือเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วถ้าเกิดเราจะเล่นวิ่งหนีอ่ะเราก็เอาตัวนี้ไปเปลี่ยนนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดคุณจะไม่เปลี่ยนจากสิ่งที่ผมบอกอ่ะมันก็ไม่เสียหายอะไรเพราะว่าสามารถใช้ได้หมดนะครับผมคือป้องกันสำหรับคนที่ไม่มีด้วยนะครับผมแบบนี้ก็คือดีแล้วนะครับผมก็สำหรับใครนะฮะที่จะรีหาการ์ดอะไรนะครับผมก็สู้ๆแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้ฮะอย่าลืมนะครับผมบอกไว้ว่ามี5ใบใช่ไหมฮะตัวนี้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 สรุปกูมีทุกใบเลยครับผม นะก็ลองหากันดูแล้วกันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับผมตอนนี้โอ้โหเขาให้มาเป็นหมื่นเพชรนะครับผมแล้วก็ยังได้เปิดฟรีอีก2ใบมาถึงคุณเปิดฟรีก่อนเลยฮะเอาให้ลงเจ๊เขียวนะครับผมกับเจ๊นมจบที่เหลือหาได้ง่ายๆแล้วครับผมนะตัวเนี้ยยังไงคุณก็หาได้นะครับผมถ้าหากว่าคุณเนี่ยยังเล่นต่อไปอยู่ตู้เขาเนี่ยนะฮะยังมีการแบบมันเป็นการันตีนะฮะ20 ครั้ง20 roll นะครับผมก็เลือกไปได้เลย1ใบนะครับผมคือมันมีนะครับผมคุณสุ่มไปยังไงคุณก็ต้องได้แหละนะฮะเพราะว่าการ์ดใบนี้เนี่ยจะบอกว่าเกมนี้มันหลุด rate บ่อยก็ใช่ครับผมแต่ผมเชื่อว่ามันก็มีโอกาสที่จะได้บ่อยกว่าการ์ดอื่นๆแน่นอนนะครับผมก็ลองไปหากันดูก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ part นี้อาจจะมีอะไรผิดพลาดหรือว่าใครนะครับผมที่อยากจะแนะนำนะฮะแต่งเสริมเติมแต่งอะไรต่างๆนะครับผมให้ข้อมูลมันแบบว่าดีขึ้นหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกับเพื่อนๆได้ในคอมเมนต์เลยนะครับผมสำหรับ part นี้หากผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องยังไงก็แล้วแต่นะครับผมกราบขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมติดตามเอาไว้ว่าจะเป็นเรื่องอะไรสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ